ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ วันเสาร์ ที่ 28 ตุลาคม 2566แล้วนะครับเนาะ 28 29 30 31 วันที่ 1นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ง สุดท้ายก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งเลขรัฐบาลไทยเฮานะครับเนาะ เลขบนอย่างเดียวก่อนเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ประมาณ 8-9 งวดแล้ว นี่คือ หลัก10 10บนนะครับ พ่อแต้มเฮ็ดไว้สิมีหลัก10หลักหน่วยนำนะครับ ก็ พ่อแต้มก็บอกก่อนนะครับเนาะเป็นสูตรใหม่ นะครับ สูตรใหม่คำนวณย้อนหลังเบิ่งกับ8งวด9งวดเข้ามาแล้วนะครับ ครับ แต่พอแต้มมาลงไว้นี่จักงวดนี่1 1 2 3 4 5งวด นะครับ งวดนี้ก็เข้า82นั่นปะครับเนี่ย82ก็มา78ครับ ก็มา12ก็มา02นะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับอันนี้ได้2กับ4อันนี้ได้4 5 6ครับมันก็ออก4 6นะครับเนาะ4 4 6นะครับ แต่ว่าสูตรนี้มันมานำกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้ มันได้4 5 6มันก็ออก4 6 4 4 6นะครับเนาะ นะครับอันนี้เป็นหลัก10ครับงวดนี้มันได้กะ7 7กับ9อันนี้ได้0 1 2นะครับ กันจับแล้วมันก็จะได้6ชุดนะครับเนาะ เตรียมว่างวดนี้มันจะเดินต่ออยู่บ่ ซี่กับเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับจับคู่ได้6ชุดนะครับ เตรียมผ้ามาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับวันที่1นะครับเนาะ
กรุงเทพ
1 พฤศจิกายน 2566ครับ ก็สิชัดเจนบ่ครับเพราะว่าก็มี FC เขียนตัวยังไงเนี่ยพอเตรียมเบิ่งบ่เห็นมองบ่เห็น <laughs> ครับบนเนาะครับเนาะ
อิหยังวะมันคือมีเส้นดอกเกิงวะ
บนอย่างเดียวนะครับ
ยับเข้าไปกลางๆห้องๆใส่ใส่ข้างในยับเข้าไป อืมนั่นล่ะโอเคค่ะ นั่นล่ะขีดไปเขาเงา
ครับเมื่อกี้เนี่ยเราเบิ่งนำกันแล้วเนาะครับเนาะหลักสิบมัน ครับตัวใหญ่บ่ครับ7กับ9
เอาใส่ในนั้นวัดมัวติละนี่ยัง
ครับหลักหน่วยได้1012นะครับ
พ่อมันเป็นจังซี่เนาะ เป็นเพียง ใส่ลงไป ไปหูใส่กันจังไหน แล้วแบบยายบ่ นี่ของแม่น ไปอื่นไปเสียเกินเงินเติม
90
แม่เขา ป้า
91
เอาเงินไปท่านไปเปิดดอกเปิด
92นะครับ
เอิ้น
หลักเจ็ด
ว่าพรรษา
70
มันยืนออกพรรษา ป่ามันไป
71
มันจะตลาดให้โลกว่า
72นะครับ
มันบ่ได้เฮ็ดหยังพันมันมัน ที่สั่นที่สั่น
วันนี้พ่อแต้มก็สิ เน้นๆให้นะครับ แต้มเขียนเส้นนี้เนาะครับเนาะเขียนทั้งข้างเอาเลข3ตัว5 9 0 6 9 0ก็สิมี5 7 0คือหลักร้อยมันพอเตรียมเอา5กับ6นะครับ5กับ6เป็นหลักร้อย อันนี้พ่อแต้มสิเน้นๆนะครับเนาะเน้น90 70นะครับ อันนี้คือสถิติที่ผ่านมา ก็คือเข้าตรงๆเนาะครับเนาะที่ได้เบิ่งสูตรนำกัน ครับวันนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเดินต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าเลขวิ่งตัวเดียวพ่อแต้มก็ลงให้แล้วมันได้0ตัวเดียวนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วจัง91 92 71 72เฮามักเฮาก็เอานำก็ได้เนาะครับ FC เนาะเพราะว่าก็ถือว่า เลขบ่หลายหางนะครับ โอ้ปากกา ครับใส่โลโก้ลงจักหน่อย ชัดเจนเนาะครับเนาะ วันที่1พฤศจิกายน 2566เนาะครับเนาะบนอย่างเดียวนะครับเด้อ ครับหลัก10กับ7กับ9หลักหน่วย0 1 2เนาะครับเนาะ ครับจับคู่ก็ได้6ชุด90 91 92 70 71 72ครับส่วนตัวพ่อแต้มเน้นให้คือ90 70เนาะครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัว ครับเอากระเบิงไว้ เป็นแนวทางไว้นำกันก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่ากับบ่หลายหางนะครับ590 690 570 670นะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ กะสูตรตามสูตรเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้ ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับงวด ขอให้เข้าเนาะครับเนาะขอให้เข้าตรงๆ นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะขันมักขันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเด้อครับเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม